ก็เมื่อลุงวัตรมาถึงรังผึ้งละ เฮาก็จะเข้าไปดูรังผึ้งก่อน ลุงวัตรบอกจะตี๋จะตางแล้ว เออ จะตี๋จะตางแล้วเนาะ จะตี๋จะตางแล้ว ลอยๆ แล้ว ลุงวัตรก็จะจุดควันก่อน จะหื้อหันว่าฮังผึ้ง ก็ฮังใหญ่ๆ อยู่ แม่นฮังผึ้งหมดย่อนก็จะถึงดินเนาะ เก็บถึงดินละ คือฮังผึ้งก็หันว่ามันออกไว้พ่องละ ผึ้งออกไว้พ่องละ เฮาจะเอาสักน้อยๆ เฮาจะเอาบ่มานักเต้าใด แต่คือจะเอาส่วนนี้จะเหลือไว้หื้อผึ้งพ่อง เฮาจะเอาส่วนเดียว ว่าจะปาดส่วนเดียว เป๋นไข่อ่อนผึ้งงามๆ ก็งามอยู่ อันนี้ก็จัดว่าอ่อนอยู่ ก็ได้มานักพอสมควรเหมือนกั๋น ขอสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน ลุงวัตรปาไป ลุงวัตร เกิดเมิน จะได้ปาท่านผู้ชมไปเอาผึ้งสักฮัง ก็ลุงวัตรก็ได้ปะผึ้งบริเวณในสวนของน้องบ่าวรังนึ่ง ก็เป๋นรังใหญ่ติดดินเลย อันนี้เป๋นฮังใหญ่ติดดินเลย ก็ฮังใหญ่ขนาด ฮังตี้ติดดินต่ำๆ ลุงวัตรก็จะได้ปาท่านผู้ชมมาผ่อว่ามันจะมีไข่หรือว่ามีน้ำหวานพ่องก่อ ก๋านเอาผึ้งจะเป๋นอย่างใด ลุงวัตรขอเจิญท่านผู้ชมฮับชมและติดต๋ามลุงวัตรไปพร้อมๆ กั๋นเลยครับ ก็เมื่อลุงวัตรมาถึงรังผึ้งละ เฮาก็จะเข้าไปดูรังผึ้งก่อน ลุงวัตรบอกจะตี๋จะตางแล้ว เออ จะตี๋จะตางแล้วเนาะ จะตี๋จะตางแล้ว ลอยๆ แล้ว ลุงวัตรก็จะจุดควันก่อน จะหื้อหันว่าฮังผึ้ง ฮังใหญ่ๆ อยู่ แม่นฮังผึ้งหมดย่อนก็จะถึงดินเนาะ เก็บถึงดินละ วัตรปะไว้ก๋างวัน เดี๋ยวลุงวัตรจะลองฮมควันก่อนเนาะ จุดควันแล้วก็ฮมควันก่อน เนี่ย ลุงวัตรฮมควันสักกำ เนี่ย ลุงวัตรจะรมควันสักกำก่อนเนาะ จะรมควันสักกำ ก๋านรมควันก็เพื่อลดความดุร้ายของผึ้งเนาะ หันว่า อันนี้ก็คือฮังผึ้งทั้งหมดตี้โดน ผึ้งทั้งหมด ก็ใหญ่อยู่ ทั้งหมดก็ใหญ่อยู่นักแก่ ก็ต่ำๆ ตวย ลุงวัตรขออนุญาตฮมควันสักกำ คือฮังผึ้งก็หันว่ามันออกไว้พ่องละ ผึ้งออกไว้พ่องละ เฮาจะเอาสักน้อยๆ เฮาจะเอาบ่มานักเต้าใด แต่คือจะเอาส่วนนี้จะเหลือไว้หื้อผึ้งพ่อง เฮาจะเอาส่วนเดียว เฮาจะปะส่วนเดียว ก็เหลือบางส่วน ก็จะไว้หื้อผึ้งมันสร้างรังต่อไปแหมอยู่ ส่วนนี้เฮาจะบ่เอา ส่วนนี้เฮาจะบ่เอาละ มันแก่ลงไป อ๋อ ถือว่าเอาต่ำๆ เนาะ เรียบร้อย ส่วนนี้ก็ยังงามๆ อยู่ จะบ่เอาละ อ๋อ ลุงวัตรก็จะออกไปก่อนเนาะ ก็จะปล่อยแม่ผึ้งมันอยู่ตรงนี้ ออกไปก่อน ลุงวัตรก็ได้เก็บครอบเก็บครัวออกมาเรียบร้อยละ ก็มีทั้งถุงมือ ก็หมวกกันแมงกันผึ้งเนาะ ออกมาละ เอาประมาณสัก 20 นาทีก็บ่ถึง ก็ได้มา ขออนุญาตเก็บหมวกเก็บหยังกั๋นเนาะ โอ้ เก็บหมวกเก็บหยังกั๋นเนาะ อ้อ เก็บหมวกเก็บหยังไว้ ก็ได้ไข่ผึ้งมา เป๋นไข่อ่อนผึ้งงามๆ ก็งามอยู่ อันนี้ก็จัดว่าอ่อนอยู่ ก็ได้มานักพอสมควรเหมือนกั๋น มาจากสวนตรงนั้น ก็ทุลักทุเลคนเดียว เอาคนเดียว ได้มาจัดนักอยู่ ก็เป๋นผึ้งตี้ต่ำขนาด แล้วก็ฮังใหญ่ตวย เฮาก็จะเอาไปนึ่งหรือว่าเอาไปปิ้งสำหรับไข่อ่อน ก็น้ำผึ้งแต่ก็บ่ได้บ่มี ลุงวัตรก็ปล่อยหื้อมันผึ้งไว้กิ๋นเหียเนาะ เฮาก็จะบ่เอามัน เฮาจะบ่เอาน้ำผึ้งเหีย ลุงวัตรก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม จัดนักจัดหลายตี้ติดต๋ามฮับชมในช่องของลุงวัตรเกิดเมินมาโดยตลอด ก็ยังใดก็ดีก็ขอหื้อจ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋าม ก็เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับลุงวัตรตวย ลุงวัตรต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมจัดนักครับ